เก็บใบไม้แห้งค่ะ รกเต็มเลย ไม่มีเวลาเก็บ วันนี้แดด วันนี้อากาศดี แดดไม่ค่อยร้อน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ แดดร้อนๆก็เก็บไม่ไหว มันร้อนเกิน มีคนมานอนให้กำลังใจด้วยเห็นไหม ที่มานอนเฝ้าหม่าม้า ใช่ไหมคะ พี่อยากช่วยหม่าม้าเก็บไหมลูก เนี่ยเยอะเลยเนี่ย เยอะเลย เต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย ลมมาเต็มไปหมดเลย ลมแรงมากเลยค่ะวันนี้ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกรินๆค่ะ ปรอยๆ เพิ่งหยุดไปเมื่อตะกี้นี้ อากาศไม่ร้อนเหมาะกับการทำสวนค่ะ อากาศเย็นสบาย หนูมองแม่ มองแม่ว่าแม่คุยกับใครหรือเปล่า ฮะ แม่คุยกับใคร แม่ไม่ได้คุยกับหนู แม่คุยกับใคร ฮะ แม่ได้คุยกับชูชีหรือเปล่า ฮะ แม่ได้คุยกับชูชีหรือเปล่า แม่คุยกับใคร ฮะ เอามาม่าคุยกับใครลูก ฮะ ฮะ มาม่าคุยกับใครคะ ไม่ต้องมาหรอก ไม่ต้องมาหรอก อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมาหรอก ไม่ต้องมา นอนนี่นะ โอเคไหม นอนอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องไป มันเป็นหิน หนูจะเจ็บ หนูจะเจ็บลูก ไม่เอา แม่ไม่เล่น แม่ไม่เล่น แม่จะทำงาน ไม่เล่น เดี๋ยวให้แม่พักเหนื่อยแล้วแม่จะเล่นด้วย โอเคไหม โอเคไหม แม่พักเหนื่อยก่อน โอเคไหมคะ จะให้เล่นด้วย จะให้เล่นด้วย โอ๊ย หนีก่อน หนี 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 เดี๋ยวงานไม่เสร็จ ต้องหนีก่อน หนี หนีคนก่อน งานไม่เสร็จ มันเยอะนะเนี่ยลูก มันเยอะมากเลยนะ งานแม่จะไม่เสร็จนะ รู้ไหม ฮะ งานแม่จะไม่เสร็จ เยอะแยะไปหมดเลย ใช่ไหมคะ ไม่มา ไม่มาหาแม่ ไม่มาหาแม่ อยู่ตรงนั้นแหละ แม่อยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปไหน แม่ไม่ได้ไปไหน โอ้ย